โยโย่สวัสดีครับผมมาพบกับ Ad of Addict เช่นเคยนะครับ อยู่กับ Ragnarok M eternal Love นะคุณผู้ชม EP ที่ 64 แล้วนะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับหยิบยกประเด็นใหญ่นะครับของวันนี้เลยตั้งแต่เช้าเลยคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่ามีแพ็กเกจใหม่เข้ามาขายนะครับ มีชื่อว่า ROX Ultraman Premium นะครับ ซึ่งในเจ้าแพ็กเกจนี้นะครับทางเพจหลักเองก็ประกาศไว้ในโน้ตแล้วตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคมนะครับว่าจะมีการจำหน่ายเจ้าแพ็กเกจนี้เกิดขึ้นนะครับแต่ประเด็นคือมันไม่เหมือนที่เคยโพสต์เอาไว้นี่หว่านะครับผมขออนุญาตนะครับยกรูปผมเลยนะครับที่ทางเพจผมเองทำไว้นะครับตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคมผู้ชมครับผมก็ stream ใน Facebook นะครับแล้วก็พาดูกิจกรรมกันนะครับนี่เลยจำกัดเวลาวางขายนะครับ Ultraman Special Limited นะครับตัวนี้นะราคา 128 เหรียญแมวนะครับเมื่อเปิดปุ๊บนะครับจะได้รับทันทีนะครับไม่ต้องสุ่มคุณผู้ชมนะครับสัตว์เลี้ยง 1 ตัวฟรีๆเลยเป็นไข่ก็ไปฟักเอานะครับแล้วก็ได้ Eden Coin ว่าเหรียญโพลิง1,000 อันนะครับประเด็นของแพ็กเกจนี้นะครับมีอยู่ 2 ข้อเอาข้อเล็กๆก่อนแล้วกันนะครับ1คือตอนแรกเนี่ยเขาจะขายวันที่ 27 มีนาคมนะครับสังเกตดูคุณผู้ชมครับ 27 มีนาคือวันนี้มัน 20 ไงแปลว่ามันล่นขึ้นมา 1 อาทิตย์นะครับขายเร็วกว่ากำหนด 1 อาทิตย์เลยนะครับอันนี้ยังเฉยๆนะก็โอเคขายเร็วขึ้นนะอยากได้ตังค์รอตังค์อะไรก็ว่ากันไป 2 คืออยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับมันเปลี่ยนของในกล่องด้วยนะครับของเก่าเนี่ยเขาเขียนว่าเอา Eden Coin หรือว่าเหรียญโพลิ่งง่อยๆเนี่ย 1,000 อันคุณผู้ชมนะครับแล้วแก้ใหม่ครับกลายเป็น M78 Nebula Costume Voucher ถามว่าเฮ้ยตัวนี้คืออะไรชื่อคุณนะพี่แสดงถูกต้องแล้วนะครับมันก็คือไอ้เจ้าแพ็กเกจเก่านี่แหละคุณผู้ชมนะครับชื่อว่า Monster Wish นะครับที่เราเนี่ยโอ้โหซื้อมากล่องละ18เหรียญแมวนะครับสุ่มหาแทบตายเพื่อจะให้ออกไอ้เจ้าตัวใบนี้นะครับแล้วก็สะสม3ใบใช่ไหมไปแลกเครื่องบินนะครับที่เป็นสุดยอดหางขั้นเทพของสายกายภาพเลยทีเดียวคุณผู้ชมบางคนก็โดนกันมาเยอะนะครับเปิดเป็น10กล่องนะกว่าจะออกสักใบหนึ่งนะครับสุ่มกันแทบตายนะฮะหลายคนนี่โดนไปหลายพันเหรียญแมวเลยคุณผู้ชมนะครับแต่มาวันนี้ครับแพ็กเกจใหม่มาขายนะครับเปลี่ยนของในกล่องเสร็จสับไม่ต้องสุ่มครับการันตีเอาไปเลย voucher นะครับ1ใบแบบไม่ต้องวัดดวงผู้ชมซื้อขาดได้เลยครับในราคา 128 เหรียญแมวนะแถมมากับกล่องไข่นี่แหละนะฮะเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอวะแล้วก็มีการแก้ไขนะครับรายละเอียดต่างๆนะใน patch note นี่มันมือเลยคุณผู้ชมนะครับเพิ่งแก้สดๆร้อนๆนะครับความมาอยู่ตรงนี้นะครับไอ้เจ้าวันที่เนี่ยผมโพสต์ไปในแฟนเพจนะครับว่าเฮ้ยแซวๆนะแก้ไม่หมดนี่หว่าพอแก้ของขายเสร็จแน่วันที่ไม่ยอมแก้แป๊บเดียวคุณผู้ชมครับมันแก้วันที่เพิ่มด้วยโคตรฮานะฮะก็เลยกลายเป็นวันที่ 20 หรือว่าวันนี้นี่แหละ คือตลกมากอะไรวะเนี่ยเอาเป็นว่าไหนๆแล้วนะครับวันนี้ผมลองมาเปิดแพ็กเกจนี้ให้ดูแล้วกันนะครับในราคา 128 เหรียญแมวนะครับลองซื้อให้ดูสักใบหนึ่งซึ่งมัน limit นะครับอยู่ที่ 3 ครั้งนะครับแปลว่าคนที่ไม่ได้ซื้อเจ้ากล่อง Monster Wish นะครับที่ขายในรอบที่แล้วเนี่ยเฮ้ยมันยังอยู่นี่หว่านี่อันนี้ครับ Monster Wish แล้วทำไมมันเปลี่ยนรูปวะคุณผู้ชมเอาแล้วคลิกมากลายเป็น คลิกรูปตรงนี้เป็นเศษผ้าคลิกมาเป็นรูปหมวกโพลิ่งอะไรของเขาวะนะครับไอ้เจ้ากล่องนี้แหละ <laughs> มันกลายเป็นรูปหมวกโพลิ่งไปแล้วอ่ะนะครับไม่ต้องซื้อแล้วนะครับมาซื้ออันนี้แทนก็ได้หากคุณผู้ชมคิดว่าดวงตัวเองจะโชคร้ายนะครับสุ่มแล้วไม่ออกตัวเนี่ยมาซื้อแบบการันตีไปเลยก็ได้นะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับซื้อกล่องเก่านะครับแล้วเปิดได้นะฮะในอัตราส่วนที่มันคุ้มค่าก็คือต้องเปิดให้ได้7กล่องเนี่ยต้องออกอย่างน้อย1ใบนะครับถึงจะคุ้มกับกล่องการันตีเพราะว่าราคามัน18เหรียญแมวใช่ไหมนะครับถ้าเกิดคูณ7เนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่126นะครับเทียบเท่ากับราคาของกล่องนี้คุณผู้ชมนะครับถ้าเปิด7กล่องแล้วออก1เนี่ยแปลว่าเท่าทุนนะครับแต่ถ้าเกิดเปิดมากกว่านั้นอย่างเช่น10กล่องแล้วได้ตั๋วมา1ใบเนี่ยถือว่าขาดทุนนะครับซื้ออันนี้ดีกว่านะครับไม่ต้องวัดดวงด้วยคุณผู้ชมนะครับอ่ะจัดไป121เหรียญแมวครับกดไป1แพ็กเกจนะฮะให้ทีมงาน RO เขาดูว่าขายเก่งรีวิวให้ดูกันเลยนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอยากซื้อเจ้าแพ็กเกจนี้นะครับก็สามารถที่จะมาเติมเงินนะนี่นะครับมันจะเติมแพ็กกลางคุณผู้ชมครับแพ็ก M size นะครับ middle size ตรงนี้นะในราคา699นะครับแล้วก็จะได้รับ120เหรียญแมวกับโบนัส25เนี่ยจะพอดีเป๊ะเลยนะครับไปซื้อกล่องนี้ได้นะครับแล้วก็มีเหรียญแมวเหลือนิดหน่อยด้วยนะครับอ่ะลองไปเปิดกันดูครับกับกล่องนี้ที่เขาเอามาขายเราครับว่าให้อะไรบ้างนะครับ ROX Ultraman Premium นะครับ Brave Adventure ครับเหล่านักผจญภัยผู้กล้าหาญของอาณาจักรมิดการ์ดนะครับผมก็ต่อสู้เคียงข้างไปกับอุลตร้าแมนจากนอกโลกในเพลานี้นะครับโอเคกด use เข้าไปนี่แหละครับคือสิ่งที่ได้คุณผู้ชมครับก็จะมีเจ้าไข่สัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับที่เป็นของการันตีเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีอันนี้นะครับนี่อุลตร้าแมน Cosmic Breed นะครับเอาไว้แลกของได้แล้วก็สามารถทำกิจกรรมได้มาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีดันอุลตร้าแมนเข้าเอาไปแลกของได้นะครับพวกการ์ดอุลตร้าแมนเอยหรือว่าพวกเฟืองอะไรอย่างงี้ก็มีด้วยนะครับแล้วก็มีอันนี้ครับนี่แหละตัวปัญหาแล้วมันเปลี่ยนรูปทำไมเนี่ยกลายเป็นรูปหมวกโพลิ่งของเก่ามันเป็นรูปไอ้เจ้าอุลตร้าแมนไงงงเปลี่ยนเพื่อนะครับอ่ะลองไปดูกันครับว่ามันได้อะไรบ้างครับอันดับแรกผมขอดูอันนี้ก่อนเลยนะครับของเก่าจริงหรือไม่กดมาครับถูกต้องเป๊ะๆครับถ้าเกิดใครติดตามคลิปที่แล้วผมนะครับผมแลกซื้อกัตวิงไปแล้วนะครับและบอกเลยว่าถ้าเกิดผมรู้ว่ามันจะมีแพ็กเกจนี้นะครับผมจะไม่เปิดเพื่อแลกไอ้นี่มานะฮะอันนี้ hurt เหมือนกันนะเว้ยผมก็ hurt นะครับเพราะว่าคลิปเก่าเนี่ยผมแลกกัตวิงภายใน14กล่องไงและคือกว่าจะได้ไอ้เจ้า1เศษเพื่อจะมาแลกนะครับของฝังสมุดเนี่ย ATK 4เนี่ยกว่าจะได้อันนี้ผมโดนไป7กล่องเลยนะครับกว่าจะได้นะฮะเพื่อเอาอันนี้อันเดียวเนี่ยตอนนี้ hurt มากเลยคุณผู้ชมนะครับตอนนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะเอาตัวเนี่ยมาแลกได้แล้วทำไมหน่วยมันเป็นอะไรเนี่ยเซนนี3งงคืออะไรวะเนี่ยผมไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยซื้อกัสวิงมาแล้วนะครับคุณไม่สามารถซื้อซ้ำได้เพราะว่ามันซื้อได้แค่อันเดียวนะครับมันจะเอามาแบบใส่อันนึงแล้วก็ฝังสมุดอันนึงเพื่อที่จะเอา ATK 1% ไม่ได้นะครับมันแลกได้แค่อันเดียวไงหลายคนก็ลองมโนคิดเล่นๆนะครับว่าพี่แล้วถ้าเกิดมันเอาเดือนหน้าเป็นตู้อุลตร้าแมนมาลงอีกนะครับเปิดหากัสวิงเอาไปฝังสมุดเนี่ย ATK 1% มันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมถ้ามันมาจริงนี่บอกเลยว่าโหดเหี้ยมอำมหิตมากๆเลยนะครับซึ่งผมเดาว่าคงไม่หรอกมั้งปกติมันไม่ย้อนตู้นะครับก็ต้องลองดูหรือว่าใครที่อาจจะหาไอ้เจ้าชุดนอนปีศาจโกโมราสุดน่ารักเนี่ยก็ต้องไปสุ่มเพิ่มนะครับเพราะว่ามันใช้10ตั๋วเลยทีเดียวนะครับแล้วงงกับไอคอนเซนีมากคือ ซื้อ10สนีหรือไงดูดิมันกลายเป็นไอคอนสนีไปแล้วคุณผู้ชมจากรูปบัตรเดิมงงไหมทำอะไรให้มันยุ่งยากมากๆเลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่านี่คือตั๋วที่มันสามารถเอาไปแลกกัดวิงได้นะครับนี่คือตั๋วเก่าคุณผู้ชมกลายเป็นรูปหมวกโพลิงเฉยเลยนะฮะอ่ะทีนี้มารีวิวของใหม่กันบ้างนะครับกับ Mini Eleking Monster Egg นะครับมาดูกันว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับมันบวกอะไรให้บ้างแล้วก็คุ้มค่าไหมที่จะซื้อนะครับอ่ะผมขออนุญาตนะครับพักผ่อนน้องกวินก่อนแล้วกันนะครับซึ่งน้องกวินตัวนี้มันดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันมี skill ที่ทำให้เราเนี่ยลดค่า SP ที่ใช้ลงถึง 10% เลยนะครับก็อย่าลืมนะฮะให้มันกินผลไม้ Talent Fruit นะครับแล้วก็ไปรีหานะจนกว่าจะได้ skill Blast เนี่ยเลเวล10นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถใช้เจ้ากวินนะครับเป็นตัวฟาร์มได้อย่างดีนะครับสำหรับอาชีพที่ใช้ skill นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเองก็มาเก็บ job ของ Creator แล้วเช่นกันนะครับอ่ะโอเคผมขออนุญาตนะครับพักผ่อนน้องกวินไปก่อนนะครับแล้วก็ไปดูในส่วนของตัวใหม่กันครับกับ Mini Eleking Monster Egg นะครับอ่ะกดฟักไข่มาเลยครับนี่นะครับก็เป็นตัวสัตว์ประหลาดนะครับในเรื่องของอุลตร้าแมนนั่นแหละเอาเป็นชื่ออะไรดีวะเอาเป็นน้องตาหมุนแล้วกันครับเพราะว่าเห็นตามันหมุนไปหมุนมานะครับอ่ะกดฟักไข่มาเลยครับนี่มาแล้วครับน้องตาหมุนผมนะครับนี่ฮะมันยืนหมุนอยู่ข้างๆนี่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 ตัวนี้น่ารักมากนี่ <laughs> ยืนหมุนๆคู่กับนี่เครื่องบินอุลตร้าแมนนะครับไหนลองไปดู skill น้องตาหมุนนิดนึงนะครับว่าเขามีอะไรมาให้บ้างครับลองกดเช็คดูนะครับ skill แรกครับทำ damage 380% นะครับแก่ศัตรูนะอันนี้มันที่เลเวล6นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยรีให้เป็นเลเวล10ก็น่าจะแรงขึ้นอีกนะครับแต่ว่าปกตินะผมเนี่ยไม่ค่อยจะสนใจ skill active ของมันเท่าไหร่เพราะว่าจะเน้นเรื่องของ passive เป็นหลักมากกว่านะครับอ่ะอันที่2ครับอันนี้เป็นเพิ่มวัตถุดิบปกตินะครับที่เราได้รับจากการผจญภัยเนี่ยขึ้น5นะครับรวมถึงวัตถุดิบที่เป็นระดับ Advanced หรือว่าขั้นสูงเนี่ยอย่างเช่น Gold Sand เนี่ยขึ้น5เช่นกันคุณผู้ชมนะครับก็ขั้นสูงเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอย่างพวก Gold Sand หรือว่า coal steel นะครับหรือว่าจะเป็นกระดูกออกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่มัน drop ยากแล้วมันราคาแพงๆนะครับส่วน material ทั่วไปเนี่ยก็อย่างเช่นพวก glass bead อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบ drop ง่ายๆนะครับสร้อยหมาโคโบอะไรอย่างเงี้ยผมเดานะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็ถ้าเกิดใครส่งผจญภัยเนี่ยก็สามารถที่จะได้รับวัตถุดิบเพิ่มขึ้นด้วยนะครับทั้งแบบธรรมดานะครับแล้วก็แบบขั้นสูงเลยคุณผู้ชมนะครับอ่ะไปต่อครับ skill ที่3เป็น passive นะครับอันนี้เป็นปล่อยรังสีนะครับแล้วก็มีโอกาส 2% นะครับที่จะทำให้ศัตรูติดชาก็คือไม่สามารถเคลื่อนที่ได้คุณผู้ชมนะติดชานั่นเองนะครับอันนี้ที่เลเวล1นะครับก็ถ้าเกิดเป็นเลเวล10เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ว่ะก็ประมาณ 20% ป่ะเดี๋ยวลองรีให้ดูก็ได้นะครับแล้วก็ skill อันที่4นะครับเป็น Amphibious นะครับอันนี้เป็นการเพิ่ม damage ธาตุน้ำและธาตุดินนะครับ 0.4% นะครับที่เลเวล2นะครับอันนี้ผมเดาว่าถ้าเกิดเป็นเลเวล10นี่ก็น่าจะเป็น 2% มั้งเพราะว่าคูณ5ดื้อๆไปเลยครับอันนี้เลเวล2ไงคูณ5เป็น10ก็เลยเอา damage เนี่ย 0.4 เนี่ยคูณ5ไปด้วยก็น่าจะประมาณ 2% คุณผู้ชมนะครับผลดีก็คือการโจมตีธาตุน้ำกับธาตุดินเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับเวลาเรากดธาตุเอยหรือว่าใช้ธนูธาตุนะครับในการล่าบอสหรือว่าพวก wizard นะครับ skill พวก Storm Gust นะครับหรือว่า Heaven Drive เนี่ยมันก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับหรือว่าจะเอาไปฟาร์มนะครับสำหรับคนที่กดธาตุน้ำหรือว่าธาตุดินเนี่ยก็ใช้ได้เช่นกันนะครับธาตุดินก็เอาไปตีธาตุลมส่วนธาตุน้ำก็เอาไปตีธาตุไฟนะครับส่วนตัวผมมองว่า skill นี้นะครับสามารถใช้งานได้ดีใน patch หน้าคุณผู้ชมนะครับที่ map จูโน่เข้ามานะครับเพราะว่าอย่างตัวฮาปี้เอยที่เป็นธาตุลมเผ่า demon นะครับหรือว่าจะเป็นดันของ Magma Dungeon นะครับที่มี monster ไฟอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับก็ทำให้ การโจมตีธาตุน้ำกับธาตุดินเนี่ยแรงขึ้นด้วยสามารถใช้ฟาร์มได้หรือว่าใช้ล่าบอสก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับบอสที่เป็นธาตุไฟหรือธาตุลมนะครับก็จะโดน damage จากธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินแรงขึ้นด้วยนะครับโอเคสุดท้ายนะครับอันนี้ส่งไปทำงานนะครับก็จะทำให้ร้านของคาฟรานะครับทำงานเร็วขึ้นนะครับอยู่ที่ 2% ที่เลเวล4นะครับก็ถ้าเกิดอัพเต็มก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 5% นั่นเองนะครับผมรู้สึกว่าเหมือนตัวผมน่าจะพอมีไอ้เจ้าผลไม้ Talent Fruit เหลืออยู่บ้างนะครับ เพราะว่านี่ไงเปิดตู้เกลือนะครับตู้กลางเนี่ยมาโคตรเยอะเลยครับ Talent Fruit นะครับมีธรรมดา 23 อันแล้วก็มีเลเวล5ครับอยู่ 54 อันไหนลอง reset skill ให้น้องสักนิดนึงนะครับว่าน่าจะออกมาที่ประมาณไหนบ้างนะครับเอาเป็นเลเวล5เลยแล้วกันนะครับจัดไปครับกดมาปุ๊บนะฮะอันนี้เป็นเลเวล5นะอันนี้ 8 ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ 5 ครับเนี่ยเลเวล5เนี่ยอยู่ที่ 1% คุณผู้ชมนะครับชัดเจนนะเลเวล10นะครับน่าจะเป็น 2% นะครับตามนี้เลยนะครับไหนลองรีเอาเป็นเลเวล10เลยได้ไหมนะครับอุ้ย9แล้วนี่ไง 9.8 ครับแปลว่า1เลเวลเนี่ยอยู่ที่ 0.2% คุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดใครจะเอาเนี่ยก็ไป reset skill เนี้ยนะครับผมว่า Amphibious เนี่ยน่าจะดีสุดแล้วนะครับใน skill บรรดาของเจ้าน้องตาหมุนนะครับหรือว่า Eleking ตัวนี้คุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดกาชามาใช้งานกันได้นะครับถามผมว่าจำเป็นต้องมีไหมนะครับผมมองว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับยกเว้นว่าใครที่จะแบบสายสุดโต่งนะครับต้องการรีด damage จากธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินเนี่ยเผื่อเอาไว้ล่าบอส MVP เนี่ยเยอะๆนะครับก็ลองหามาใช้กันได้เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่า damage จากธาตุตรงนี้ 2% นะครับมันจะแรงกว่าสัตว์เลี้ยงนะครับที่พวกเราใช้กันอยู่หรือเปล่านะครับอย่างพวกเดวิลูชิเอยที่บวก damage หรือว่าบัฟโฟจูเนียนะครับที่บวก crit damage หรือใครใช้น้องหมาเจาะเกราะ 5% อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องลองดูนะครับว่าตัวเนี้ยมันแรงกว่ากันมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนตัวมองว่าก็นั่นแหละนะครับไม่ต้องมีก็ได้นะครับกับเจ้ากล่องตัวนี้นะครับนี่เลยราคา 128 เหรียญแมวนะครับข้อดีคือสายสะสมนะครับก็สามารถหาเจ้าน้องตัวนี้นะครับมาใช้งานได้เผื่อในอนาคตนะครับจะไปเก็บเวลนะครับที่เราต้องกดธาตุไฟหรือธาตุดินนะครับเพื่อตีมอนเผื่อในอนาคตนะครับจะไปฟาร์มดันแมกมานะครับหรือว่าตีฮาปี้นะครับที่เป็นธาตุลมนะครับหรือว่าธาตุไฟทั้งหลายเนี่ย damage ธาตุน้ำกับดินเนี่ยจะได้แรงๆนะครับก็สามารถใช้สัตว์เลี้ยงตัวนี้ได้นะครับเพิ่มขึ้นมา 2% นะครับส่วนตัวก็เลยมองว่าถ้างบจำกัดเนี่ยไม่ต้องซื้อหรอกคุณผู้ชมนะครับยกเว้นว่าจะเอาไอ้เจ้าโต Nebula costume ticket เนี่ยนะครับไปซื้อเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยก็อีกเรื่องนึงนะครับสามารถที่จะเอาอันเนี้ยนะฮะไปช้อปปิ้งพวกเครื่องบินหรือว่าเจ้าตุ๊กตา costume อันเนี้ยต่อไปได้นะครับถ้าครบแล้วเนี่ยก็ข้ามๆไปเถอะนะครับ128เหรียญแมวมันก็ประมาณเกือบๆพันนึงอ่ะนะอันนี้ก็แล้วแต่ละกันนะครับถ้าเกิดไม่มีงบข้ามเลยก็ได้นะครับกับเจ้าสัตว์เลี้ยง Eleking ตัวนี้นะครับแล้วก็ของแถมสุดท้ายนะครับชิ้นที่ 3 ก็คือไอ้เจ้าไอเทมนี้แหละนะครับ Ultraman Cosmic Breed นะครับอันนี้ก็ของเก่าครับไม่มีอะไรมากนะครับได้จากพวกอีเวนต์ก็มีนะครับคือมันไม่ต้องเปิดกาชามาสะสมอะไรเยอะแยะมากมายนะครับทำ quest ประจำวันทำอีเวนต์เนี่ยเดี๋ยวมีดันอุลตร้าแมนมาใหม่นะครับก็คงจะได้ไอ้เจ้าก้อนเนี่ยนะครับเอามาแลกพวกการ์ดอุลตร้าแมนนะครับแลกพวกกระเป๋าน่ารักน่ารักนะครับแลก monster card แลกโปรไฟล์นี่นั่นโน่นนะครับเนี่ยมีเหรียญแมวนะครับแล้วก็เฟืองเนี่ยอย่าลืมซื้อนะซื้อเฟืองด้วยนะครับแล้วก็มีพวกโซ่พวกนี้นะครับใบเคลียร์นี่นั่นโน่นเยอะแยะไปหมดนะครับใบแปลงร่างนะครับเยอะแยะมากมายก็สามารถที่จะหากันได้จากอีเวนต์นะครับไม่ต้องมาเปิดกาชาหาอันนี้กันเด้อก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับกับคลิปรีวิวกล่องใหม่นะครับแพ็กเกจที่ได้ สัตว์เลี้ยงนะครับตัวใหม่อย่าง Eleking นะครับที่มาพร้อมกับอีเวนต์ Limited ของอุลตร้าแมนนะครับตัวนี้เลยนะครับก็สามารถหากันได้นะใครที่ไม่มีงบก็ข้ามๆไปนะครับหวังว่าจะพอมีประโยชน์นะครับกับข้อมูลสัตว์เลี้ยงแล้วก็สิ่งของที่ได้รับรวมถึงความคุ้มค่า แล้วก็ความย้อนแย้งกลับกลอกของทีมงานด้วยที่เหมือนจะขายเก่งอย่างเดียวเลยนะครับโดยที่ไม่ได้สนใจผู้เล่นแม้แต่น้อยเลยนะครับว่าจะหลังหักกันแค่ไหนก็งงอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่อ๊อฟด้วยแล้วกด Subscribe ไปติดตามคลิปดีๆใหม่ๆนะครับจากเกม ROM ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า สวัสดีครับ ผมชื่อน้อง Eleking ตาหมุนปิ้วๆ มาพร้อมกับกล่องหลังหักแจกตัวกันไปเลยครับผม เติมเงินเกม Ragnarok M Eternal Love ด้วย Gift Card ผ่านเว็บ CGC Thailand จะเติมเหรียญแมวหรือว่าเติมเงินเซนีก็ถูกกว่าเน้นๆ บริการเร็วไวผ่านแชท Line เติมเองได้ประหยัดปลอดภัยแน่นอน